เวทีการประกวดสาวงามครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่างามจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็บอกว่างามกว่า
อืม
สนุกกว่าหลาย ๆ เวที
ใช
จริงเหร่อ
ในเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เป็นที่จับตามองแล้วก็เรียกว่าอยู่ในกระแสที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือเวทีของการประกวด Miss Tiffany Universe ครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้กับสาวประเภทสองครับ ได้ตามหาความฝันแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆ มอบให้กับสังคมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเวทีซึ่งมีการเชือดเฉือนกันอย่างสนุกสนานในเรื่องของความงามและความสามารถครับ
ค่ะ
จนแทบจะพูดได้เลยนะครับว่าเป็นเวทีที่ปัจจุบันนี้ถูกยกให้เป็นในระดับประเทศของสาวประเภทสองที่สวยที่สุดในเมืองไทย หรือจะเรียกว่าได้รับการยอมรับในระดับโลกก็ได้เพราะสื่อมวลชนมาจากทั่วโลกกันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ครองตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ในปีนี้นะครับก็เป็นนักศึกษาและก็เจ้าของธุรกิจร้านเช่าชุดราตรีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง เธอชื่อว่าน้องเจเล่พันวิลาศมงคลครับ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตกเป็นของเอคุณนิชาชัยพฤกษ์นะครับนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหิดลอายุ ยี่สิบสี่ ปี และรองอันดับสองนะครับคุณสิริวรการบุตตโยธีนะครับอันนี้ก็เป็นนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับลองไปติดตามบรรยากาศการประกวด Miss Miss Tiffany Universe สองพันสิบสอง ครับ
และนั่นหมายความว่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่หมายเลขสิบสองคุณนิชาชัยพฤกษ์นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับได้บอกไปแล้วสำหรับ รางวัลชนะเลิศนะครับได้รางวัลอะไรกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินสดหนึ่งแสนบาท พร้อมสายสะพายถ้วยรางวัล gift voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิกค่ะ gift voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมูลค่า สองหมื่น บาท และคิสกลูต้า สองร้อย นะคะ ให้ดื่มตลอด หนึ่ง ปีเต็มค่ะ
ครับผมซึ่งในโอกาสนี้นะครับบนเวทีของเราตอนนี้นะครับมีน้องแซมมี่อยู่ด้วยนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับก็คือมิส
ค่ะ ไอจัง
ฮารุนะจังนะครับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งก็เป็นมิส
ควีน
International Queen ด้วยเช่นกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงละครทิฟฟานี่พัทยานะครับและก็อยู่กับบรรยากาศของการประกวด Miss Tiffany Universe สองพันสิบสอง ครับซึ่งทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ของเราก็มีการติดตามสำหรับเวทีที่มีความแตกต่างในการนำเสนอแล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับปีนี้พิเศษเพราะว่าเป็นปีที่ สิบห้า แล้วครับและที่เห็นบรรยากาศโกลาหลอยู่ทางด้านหลังนี่ไม่ใช่เป็นบรรยากาศของการประกวดนะครับแต่ว่านี่คือการประกวดเสร็จสิ้นแล้วสื่อมวลชนมามากมายเหลือเกินและแน่นอนที่สุดกับ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับและตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับ Miss Tiffany Universe คนล่าสุดปี สองพันสิบสอง นั่งสวยสง่าอยู่บนบัลลังก์ของเธอเลยนะครับอ่ะสวัสดีครับให้น้องเจเล่ได้พูดถึงความรู้สึกสักนิดนึงวันนี้ได้สวมมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกปลาบปลื้มดีใจมากค่ะ ดีใจจนน้องเจเล่ร้องไห้ไม่ออกค่ะ แล้วแต่ แต่น้องเจเล่ร้องไห้ในใจเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องเจเล่จะบอกคุณว่า วันนี้น้องเจเล่ทำตามความฝันของน้องเจเล่สำเร็จแล้วค่ะ ครับ
ครับผมเห็นเลยนะครับว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับอ่ะสักนิดหนึ่งครับวันนี้เรามีความรู้สึกว่า เราจะได้มงกุฎกลับไปไหมมีลางบอกเหตุหรือมีความมั่นใจแค่ไหนก่อนหน้านี้ครับ
น้องเจเล่ ไม่มี น้องเจเล่คิดว่าน้องเจเล่น่าจะไม่ได้เพราะว่า เมื่อสองวันที่แล้วน้องเจเล่ไข้ขึ้นหนักมากค่ะ วันนี้น้องเจเล่ก็ไข้ยังไม่หายฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะคะแต่ เป็นเพราะว่าความพยายามของน้องเจเล่ซึ่งมันทำให้น้องเจเล่มาประสบผลความสำเร็จในค่ำคืนนี้ค่ะและคว้าตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สพร้อมกับมงกุฎมาครองค่ะ
ครับผมคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทำให้เราชนะใจกรรมการในค่ำคืนนี้ครับ
น้องเจเล่คิดว่าเป็น ตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะดีที่สุดและ เราอยากจะทำอะไรอยากแสดงสิ่งไหนเราทำออกมาเลยค่ะแสดงออกมาให้คนรู้ว่า ตัวตนของเราเป็นยังไงนั่นแหละค่ะ สิ่งที่จะได้ชนะใจกรรมการค่ะ
ครับแล้วก็จากคำตอบของน้องเจเล่เมื่อสักครู่นะครับเราคงจะเห็นได้เลยครับว่าบุคคลหนึ่งซึ่งมีผลยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากของชีวิตของเธอนั่นก็คือคุณแม่นั่นเองเราลองไปฟังความรู้สึกของคุณแม่ของน้องเจเล่กันบ้างดีกว่านะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับความสำเร็จของ ลูกของตัวเองในวันนี้ที่ได้ครอบครองมงกุฎบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับตอนนี้อันยืนอยู่กับคุณแม่ของน้องเจเล่นะครับสวัสดีคุณแม่ครับ ครับผมให้คุณแม่ได้พูดถึงความรู้สึกสักนิดหนึ่งว่ารู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ ลูกของเราได้รับรางวัลนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยลูก
ครับ
<laughs> ก็ตื่นเต้นกับเขามากๆ
แล้วตอนที่ตอนที่เขาบอกว่าเขาจะมาประกวดนี่เราเรารู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็สนับสนุนเขาเต็มที่เลยก็พร้อมที่เลี้ยงเขาด้วยค่ะแม่ไม่แม่ปล่อยเขาตลอดสนับสนุนเขา
เขาเคยมาปรึกเขาเคยมาปรึกษาบ้างไหมครับว่าอยากทำอะไรหรือยังไงควรทำนู่นทำนี่ไหมหรือคุณแม่มีห้ามอะไรบ้างไหมครับ
เสริมเขา ไม่เคยห้ามปล่อยตลอดเลยค่ะเขามาปรึกษาตลอดจะทำแล้วเขาก็บอกตลอด
สมมติว่าถ้าน้องเจเล่ดูอยู่วันนี้ซึ่งผมคิดว่า น้องเจเล่คงมีโอกาสได้ดูภาพนี้ด้วยนะครับคุณแม่อยากบอกอะไรเป็นพิเศษ ในวันที่ยิ่งใหญ่ของน้องเขาในโอกาสนี้ครับเชิญคุณแม่ครับ
อยากบอกว่าแม่ดีใจมากๆที่ลูกทำอะไรที่ว่าเป็นประสบผลสำเร็จวันนี้อ่ะดีใจมากๆก็ดีใจกับเขาอ่ะลูก <laughs> พร้อมกับพี่เลี้ยงเขาด้วยแหละ
พอเข้ารอบสามสิบคนเนี่ยเราถือว่าเราได้ต้นทุนกลับคืนมาหมดแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างหลังจากที่แบบเข้ามาสามสิบคนเนี่ยก็คือทุกอย่างคือกำไรหมดเลยอะไรเงี้ยมิตรภาพแล้วก็การได้แบบไปโน่นไปนี่อะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างช่วงเก็บตัวแล้วก็วันประกวดจริงเนี่ยชาถือว่าถือว่ามันเป็นกำไรของชาแล้วค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของการตอบคำถามอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่างก็คือทุกคนสวยหมดอย่างที่บอกพอเข้ามาแล้วเนี่ยคิดว่าทุกคนก็สวยหมดอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการตอบคำถามที่แบบตรงใจกรรมการมากกว่าค่ะค่ะอยากจะบอกว่าคือตอนนี้เออชาคิดว่าแบบมันเลยผ่านจุดที่ เออสังคมไทยเนี่ยมันมันก้าวผ่านจุดที่แบบคนแบบเฮ้ยเห็นสาวประเภทสองแล้วก็จะแอนตี้เลยอะไรเงี้ยคือมันก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยประพฤติตัวให้ดีค่ะคือทุกอย่างเนี่ยสมมติว่าเออสมสมมติว่าสาวประเภทสองแบบถูกแอนตี้เนี่ยเราอย่าไปโทษว่าเฮ้ยเธอแอนตี้กระเทยอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่มันอาจจะอยู่ที่แบบความประพฤติของคุณก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปแบบอย่าไปโทษว่าเราเป็นสาวประเภทสองอย่างเดียวให้เราดูมองดูตัวเองว่าเราประพฤติตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะสมมติว่าถ้าเราประพฤติดีเนี่ยชายคิดว่าแบบมัน มันก็ไม่มีใครที่สามารถปฏิเสธคุณได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ท่านคณะกรรมการได้เปิดโอกาสให้น้องปักกี้ได้รับตำแหน่งรองอันดับสองมิสทิฟฟานี่ค่ะ
แล้วก็อยากให้ฝากถึงเพื่อนๆคนที่ยังมีความฝัน อยากจะได้แบบฝันเป็นจริงเหมือนกับเราบอกกับสาวประเภทสองคนอื่นยังไงคะ
ค่ะอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะเวทีทิฟฟานี่ เป็นเวทีแห่งความฝันก็จริงค่ะแต่มันสามารถเป็นจริงได้ค่ะ ถ้าเรามีความพยายามค่ะ
ตอนนี้นะครับเราไปฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของท่านคณะกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับว่าทำไมสาวที่ครองมงกุฎมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สปีนี้ถึงเป็นน้องเจเล่หมายเลข ยี่สิบแปด กับท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาครับ
จะบอกว่าในรอบสิบคนเนี่ย ตอนที่เราคัดสิบคนเนี่ยคัดยากมาก เพราะว่าสวยกันเกือบทั้งหมด หลายคนที่ดูการประกวดอยู่จะต้องรู้ว่าสิบคนเนี่ยที่เข้ามาสวยพอๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนถึงสิบคนคัดสามคนเนี่ย เราก็เอาความเฉลียวฉลาดในการตอบคำถามเป็นที่ตั้ง ก็เลยได้สามคนนั้นมา ที่พอได้สามคนนั้นมารอบสุดท้ายก็ถามอีก ซึ่งเชื่อว่าในการฟังคำตอบเนี่ยหลายคนคงจะมองว่ารองอันดับหนึ่งเนี่ยตอบได้ดีที่สุด นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอีกสองคนนั้นตอบด้อยกว่ามากมาย ก็คือใกล้เคียงกัน แต่พอถ้าเอาความสวยในระดับนางงามแล้วเนี่ยเจเล่มีมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเอาความสวยบวกกับความฉลาด คะแนนเจเล่ก็เลยเฉือนไป
และตอนนี้เราอยู่กับเอ่อเรียกว่าเป็นคนสำคัญครับที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะครับแล้วก็เกิดเวทีที่ตอนนี้ได้รับความสนใจไปในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือคุณจ๋าอลิสาพันธุศักดิ์นั่นเองนะครับลองมาคุยกับคุณจ๋าสักนิดหนึ่งนะครับเชิญคุณจ๋าครับ สวัสดีครับให้คุณจ๋าได้พูดถึงความรู้สึกสักนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราได้มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สคนล่าสุดแล้วนะครับก็คือปี สองพันสิบสองนั่นเองรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ ได้สวมมงกุฎน้องเจเล่ได้สวมมงกุฎครับ
จริงๆวันนี้ก็รู้สึกว่าใครได้เราก็ถือว่าเวทีนี้ก็ได้มอบโอกาสแล้วนะคะแล้วก็ดีใจกับน้องเจเล่แล้วก็ทุกๆตำแหน่งด้วย ปีนี้ก็เป็นปีที่ที่เราถือได้สามารถที่จะพูดได้ว่าเราได้มีรับรับความนิยมมากนะคะแล้วในเรื่องของการจัดประกวดแล้วก็ในเรื่องของการเปิดโอกาสให้กับสาวประเภทสองเพิ่มมากขึ้น
ครับผมจัดมาต่อเนื่องอย่างอย่างถึงตอนนี้เนี่ยสิบห้าปีแล้วต้องเรียกว่าได้ยินว่าบอกว่าก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการประกวดแล้วตรงนี้เราเราเราตั้งใจว่าจากนี้เนี่ยเวทีของเราจะก้าวไปไปสู่อะไรหรืออยากจะนำเสนออะไรต่อจากนี้ครับ
อยากจะนำเสนอในเรื่องของความสามารถของสาวประเภทสองเพิ่มมากขึ้นค่ะหลังจากปีนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนออกมาในลักษณะของตัวตนของตัวเองแล้วก็ พยายามที่จะเพิ่ม เพิ่มในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยให้เขารู้รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนในสังคมได้รู้จักว่าเขามีความที่แตกต่างแต่ละคนก็มีความสามารถที่แตกต่างด้วย
ค่ะสำหรับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเจเล่นะคะ มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สปี สองพันสิบสอง ซึ่งวันนี้สมิก็ได้มามอบมงกุฎแล้วก็รู้สึกประทับใจและภูมิใจแทนน้องตัวน้องด้วย ซึ่งอยากจะให้น้องๆเนี่ย เอ่อเรียกได้ว่าวางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ น้องๆสาวประเภทสองที่กำลังชื่นชมและเห็นเราเป็นแบบอย่างที่ดี และที่สำคัญเลยคือเราต้องมีจิตใจที่ดีด้วย ไม่ใช่เพียงแต่จะสวยเก่ง แต่เรายังต้องมีนิสัยดี และพร้อมที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ ให้กับประเทศชาติ และที่สำคัญเลยเนี่ย มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สจะต้องเป็นตัวแทน ประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด Miss International Queen ก็อยากจะให้น้องเนี่ย ตั้งใจนะคะ เพราะว่าเราเราได้เป็นตัวแทนแล้ว เรามาถึงจุดที่สูงสุดขนาดนี้แล้ว ซึ่งน้องก็ทำได้ดีแหละค่ะ และน้องก็มีความเป็นตัวของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญเลยที่จะพิชิตใจคณะกรรมการได้นั่นก็คือเอ่อความตั้งใจความสามารถและที่สำคัญเลยคือ การที่เราเอ่อมีรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของประเพณีไทย ซึ่งจะไปอวดให้กับชาวโลกได้เห็นถึงตรงนี้ค่ะ ซึ่งสาวประเภทสองของไทยนะเรียกว่าเป็นสาวประเภทสองที่สวยที่สุด ของโลกเลยก็ว่าได้
เวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง อยากทำชีวิตให้มีค่า จะทำชีวิตให้มีค่าใจจะเหนื่อยท้อในบางคราชีวิตยังคงต้องไป ให้ได้เรียนรู้ในทุกสิ่ง เพื่อให้ชีวิตได้เข้าใจมันจะหนักยากเย็นเพียงใด จะขอลองดูสักที ด้วยหัวใจ มันคือความหมายในใจที่มี เวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง เวทีชีวิตที่ฉันตั้งใจก็จะไป ให้ถึงปลายทางไม่ว่าจะเหนื่อยหรือจะเห ฉันต้องเผชิญ ด้วยใจที่มี
ครับและนั่นก็เป็นบรรยากาศความรู้สึกความคิดนะครับของเหล่าบรรดา Miss Tiffany Universe แล้วก็ผู้เข้าประกวดต่างๆนะครับซึ่งเราคงจะได้เห็นกันแน่นอนครับว่าเป็นเวทีแห่งความงามนะครับแล้วก็ผมคิดว่าสำหรับการประกวดความงามแบบนี้ที่ผ่านมาน่าจะมีการเน้นย้ำกันเสมอครับว่าไม่ได้คำนึงแต่เรื่องของความงามเพียงอย่างเดียวแต่ว่างามจากภายในงามอย่างมีคุณค่าด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามและเวทีนี้ก็เช่นกันนะครับคงได้พิสูจน์ได้เห็นนะครับถึงสิ่งที่เขาตั้งใจนำเสนอไม่ได้มาเชิญชวนหรือตั้งใจจะเชิดชูว่าใครดีกว่าใครแต่แค่ปรารถนาเท่านั้นเองว่าคนทุกๆคนน่าจะสามารถมีพื้นที่ยืนในสังคมได้อย่างเท่าเทียมกันกับ Miss Tiffany Universe ครับ
ชุดสวยมาก โดยเฉพาะ
ยอด
ชุดพิธีกร
ชุดพิธีกร
ว่าแล้ว
พิธีกรหญิงเหรอ
พิธีกรชาย โบใหญ่ไม่พอค่ะ มีผู้มีขนนกออกมาอย่างนี้
คุณสุกี้คุณสุกี้เห็นผู้เข้าประกวดไหมเขาเพชรพรายมากเพราะฉะนั้นต้องมี
อืม ก็ต้องมีบ้าง
อืม
แหมคุณพี่เอิร์กก็ใช่น้อยใช่ไหมคะก็มาเป็นแบบประเทศอังกฤษมากเลย
เออ มาเลย ที่เป็นเชส
ไม่จริงๆเขาบอกว่าเป็นแกสบี้ไง
อ
อ๋อใช
อ่าเป็นแกส่บี้แล้วก็ตอนแรกผมน้อยนะ
ืม ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าน้อยไป
ก็เลย
อ๋อก็เลยต้องไปเติมขน
อ่าก็เลยแบบว่า
ใช่
ไก่
ตอนแรกไม่มี
ไหม
มา
ขนนะฮะตอนแรกไม่มีขนตรงนี้นะ
ใช่ตอนแรกมีแต่โบ
เป็นแค่ชุดธรรมดาแล้วก็มีโบเฉยแล้วสักพักหนึ่งก็
อ่า
อ๋อ
อืมอ่าโอเคอืมค่อยๆเพิ่มไป
ใช
อื่
เรื่อย
มอ่ะ
อืม
ๆสนุกสนุกครับ
ได้ได้ได้
ค่ะ
สวยงามสวยงามแต่ต้องบอกว่างานสวยมากแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
ทุกอย่างดูดีลงตัวมากๆสุดยอด
เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ชนะด้วยนะคะ เพราะต้องไปประกวดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะระดับ
ค่ะ ใช่
ใช่
โลก
แล้ว
Miss International Queen ครับก็คงจะอยู่
เลย
ค่ะ
ประมาณสักปลายปลายปีน่าจะตุลามั้ง
อืม
ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวติดตามกันนะคะ
คิดว่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ต้องพักกันก่อน
ใช
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าก็จะมีกิจกรรมดีๆ
่
มีวันกาชาดโลก มีวงการเพลงด้วยอ่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ใช่ค่ะ